โอเคครับก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับ วันนี้ ผมก็จะมาเล่นแบบชิลๆกันนะครับ ไม่มีอะไรมากครับ มาเล่น จัดอันดับ 4-4 ครับ แล้วก็มันมีกิจกรรมด้วยนะครับทุกคน นี่ บัตรโกล็อกอินผมกดรับไปแล้ว นี่ไง 1 วัน แล้วก็บัตรไดมอนด์ 3 วัน บัตรอันนี้ผมไม่รู้ว่ามันชื่อบัตรอะไร 5 วัน แล้วก็ ฟาร์มาร์ท 8 วัน แล้วก็อันนี้ให้เป็น วิ่งระยะทาง นี่กิจกรรม เยอะทุกคน นี่กิจกรรมโอวัลตินสแกน QR Code ก็กิจกรรมอันนี้ นี่กระเป๋าผมไม่ทราบว่ามันเป็นกระเป๋าไหมนะทุกคน ใช่นี่ไงมันเขียนอยู่กระเป๋า มาเริ่มปาร์ตี้กันเลย ไปทุกคน ไปเล่นโหมดจัดอันดับ 4-4 ดีกว่า สมทีมอีกเช่นเคย ครับขออภัยเสียงรบกวนด้วยนะครับทุกคน ซื้อปืนก่อนเลยอันดับแรก ไปลุยกันทุกคน ลุยกันเลยครับทุกๆคน เจอแล้วตัวแรก ยิงไม่โดน นี่ไง ตาย เพื่อนโดนเพื่อนโดน ช่วยเพื่อนก่อนช่วยเพื่อนก่อน ไปช่วยเพื่อนก่อน เย็นไว้ มันเห็นผมไหมวะทุกคน อุ้ย อุ้ยอุ้ยอย่าเกือบไปทุกคน เพื่อนเพื่อน เพื่อนยิงมันก่อนบนหลังคาน่ะ บนหลังคาเพื่อน เราบอกเพื่อนว่าบนหลังคา ตายแหละ โอ้ยแอคด้วยทุกคน นักแรก ดีเซิร์ตก่อนเลย ไอวอสองลูก ไปลุยกันต่อลุยกันต่อ บุกเลยเพื่อน ทีมเรา number one อยู่แล้ว มันหยุด ยิงเลย ยิงยิงยิง ใครเปิดไมค์วะ
เสร็จแล้ว
โอ้ย เอามองไม่เห็น
รับคนก็ได้
ใครมันเปิดไมค์วะ เดี๋ยวผมขอปิด ลำโพงนะทุกคน มองไม่เห็นตัวเมื่อกี้ ไม่มีปืนยิงไกลเลยผม ยิงกับปืนพกไปก่อน โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยไม่ตายวะ โอ้ยโอ้ย เติมยาก่อนเติมยาก่อนใจเย็นใจเย็น เฮ้ยเพื่อนแย่งยาเหรอเพื่อนเพื่อนแย่งยาผมทำไมเพื่อน แต่ว่าเขายิงได้แหละทุกคนเขายิงตาย เราไปว่าเขาไม่ได้ นั่นมันสิทธิ์ของเขา อะไรเพื่อน ต่อยอะไรเพื่อนจะมาต่อยอะไร ไปทางนี้ดีกว่าทุกคน ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับทุกคน ฝากติดตามผมด้วย อุ้ย มัวแต่ขว้างระเบิด ตายเลย ไม่เป็นไรทุกคน ดูกันนี้เล่นดีกว่า เอาเพื่อนเราดาว เอาตาย บนหลังคาสองตัวเลย เพื่อนโดนวงนะเพื่อน เพื่อนยิงมันยิงได้เพื่อน อ้าวดาว เย็ด ยังไงครับจังหวะนี้โอ้ย สมบัติลูกซอง มาได้ ยาวๆไปเลย อะไรเนี่ย ติ้งลูกกระสุนแดง มันมาทางไหนกันวะ น่าจะทางนี้แหละ ปั๊บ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  อยู่ไหนกันวะ เอาเพื่อนแปลงร่างเป็นพุ่มทำไมเพื่อน วิ่งวิ่งหัวแตกแมวนะ พวกมันอยู่ไหนกันวะ เอ้ย อะไรเนี่ย โอ้ โอ้ย 3ตัวเลย อะไรวะเนี่ย มันเจ็บทุกตัวแล้วเพื่อน อะไรก็ไม่รู้ วิ่งวิ่งอยู่ อยู่ดีๆก็วูบ มันอยู่ที่ฐานหมดเลยอะทุกคน มันไม่วิ่งออกมา ไอเราก็วิ่งหาไปเถอะ อยู่ที่ฐานอีกแล้วผมว่า เฮ้ย ตกใจเบิดเลย ตายไปดิ โอเคทุกคน โคตรมันนะทุกคน วิ่งวิ่งอยู่ตายก็มี โอเคทุกคนสำหรับวันนี้ก็ ขอจบไว้เพียงแค่นี้แล้วกัน ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ผมด้วยนะครับทุกคน สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบายทุกคน